ขอกราบสวัสดีชาวไทยเชื้อสายหลายภาคส่วนนี่
Okay.
วันนี้เราก็มาพบกันยามเย็นครับ นี่ก็หกโมงเย็นแล้วครับ เจอขึ้นครับ เดี๋ยวเราออกมาซิ่งรถเล่นยามเย็นครับ จะเจอสายซิ่งไหมโอ้โนรถเวฟสายซิ่งก็ไปแล้ว ขอตามไปดูก่อน
Okay.
ว่าจะซิ่งเท่าไหร่กันเชียว ไปเรื่อยๆกันครับ จัดไปร้อยบวก ไปแล้วไปแล้ว ข้างหน้ารถก็เหมือนติดติดนิดนึงนี่ไปตามรถเว็บไปก่อนนี่
Okay.
เว็บสายซิ่งยอดครับสอนสองไปเลยนี่สอนสองไปวิ่งร้อยบวกร้อยบวกอย่างเดียวครับไม่มีผ่อนครับนี่ไปครับตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราขอแซงไปก่อนนะน้ำมันใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนขอซิ่งไปเติมน้ำมันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาซิ่งกันต่อออกขวาไปก่อนเดี๋ยวเราแวะปั๊มข้างหน้านี่ก่อนครับเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวน้ำมันหมดข้างทางนี่สวยแล้วเราต้องเติมไว้ก่อน เดี๋ยวเราขอเติมน้ำมันกันเนาะ แล้วค่อยซิ่งกันต่อ เรากลับมาเจอกันอีก พอเติมน้ำมันเสร็จ เราก็มากลับมาเจอกันต่อครับ ก็ไปเรื่อยๆก่อนนี่ จะมีสายซิ่งไหม จะมีให้ตามไหมวันเนี้ย ยาวๆไปก่อน อะไรเนี่ยรุ่นอะไรเนี่ย ซี บี อาร์ ห้าร้อยหรือเปล่าไอ้โดนแซงไปครับ ขอตามพี่เขาหน่อยนะ ถ้าพี่เขาซิ่ง ตามไม่ทันหรอก เสือห้าร้อยครับ ห้าร้อยซ้อนสองไปแล้วครับ ใช่ครับ มาเป็นคู่กันเซียวล่ะ เรานี่มาเดียวครับ ขอตามพี่หน่อยนะ ขอตามติดชีวิต นี่ เจอบิ๊กไบค์รุ่นเล็กนะ อย่าซิ่งหนีกันแล้วนะ อะไรเนี่ย ตามไม่ทันครับพี่เขาซิ่งแล้วครับ ไม่พี่ซิ่งแบบนี้ ตามตุดไปเรื่อยๆกัน
Okay.
พี่เขาจะไป ทางไหนครับ พี่เขาจะตรงไปหรือว่าจะเลี้ยวซ้ายเหมือนเรา สงสัยจะตรงไปครับถ้าตรงไปนี่ คงต้องแยกทางกันแล้ว
Okay.
ใช่แล้วมั้ง อ๋อพี่เขาออกซ้ายไปครับ อ้าว พี่เขาซิ่งไปเร็วเลย แป๊บเดียวไปข้างหน้านู้นแล้วครับตามไม่ทันแล้วครับ ทำไม ตะวันมันเศร้า แยงตาเหลือเกิน ไปครับพี่ครับไปนู่นแล้ว ตามไม่ทันแล้วครับรถติด รถติดแบบนี้ก็ ไม่ได้ซิ่งหรอก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ นี่ก็มาเจอรถติดแบบนี้ก็ ขอล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน อย่าใครที่ได้ชมคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ ไว้มีคลิปเด็ดๆจะมาอัปเดตให้ ให้ได้รู้ดูกันเนาะ วันนี้ก็รถติด เดี๋ยวเราก็ขอลาไป บรรยากาศรถติดๆแบบนี้ก็แล้วกันไปนะครับบ๊ายบาย